Piyamanee Group Working at high Mini PFL 6311100 AEU MSA Mini PFL ที่ได้รับมาตรฐานป้องกันการตกจาก ANSI OSHA CE และ EN Mini PFL MSA สแตนเลสคุณภาพสูง และน้ำหนักเบา โครงทำมาจากโพลีคาร์บอเนตแบบใส ที่แข็งแรงและทนทาน และสามารถตรวจสอบได้ด้วยตาเปล่า อีกทั้งยังมีการเสริมเทคโนโลยี ลดแรงกระชากด้วยระบบสปริง การทดสอบความทนต่อแรงกระแทกโดยการตกจากที่สูง 6 เมตร การทดสอบความทนต่อการแตกด้วยสถานีทดสอบ การทดสอบความทนต่ออุณหภูมิติดลบมากกว่า 40 องศาเซลเซียส การทดสอบความทนต่อแรงสั่นสะเทือน การทดสอบความทนต่อน้ำ ผสมน้ำมัน และยางมะตอย โดยการจุ่มแช่ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง และการทดสอบการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่อาจจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ โดยเราจะพาทุกท่านไปเปรียบเทียบระหว่าง Mini PFL กับ Lanyard กับความสูง 3 เมตร โดยเรากำลังปฏิบัติงานและเกิดเหตุตกจากที่สูง จะเห็นได้ว่าในฝั่งของตัว lanyard ตัวแบบของเราตกถึงพื้น แต่ในฝั่งของ Mini PFL ที่ช่วยรั้งตัวแบบของเราไม่ให้ตกถึงพื้น และตัว Mini PFL ยังมี Fall Indicator ที่ช่วยบอกว่ามีการตกมาแล้ว โดยด้ายจะแตกและแสดงป้ายเตือนห้ามใช้งาน ทั้งนี้เรายังมีการจัดอบรมและการใช้งานอุปกรณ์ในที่สูง ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎี หรือปฏิบัติ ในนาม Piyamanee Training Center Mini PFL 6311100 AEU MSA Working at high Piyamanee Group.